หลังจากที่เราได้ฟังคุณหมอตอกแตกแล้ว พี่ปัน เราลองมาเลือกชุดดูมาว่า
ว่าว่าใครราศีอะไรใส่สีไหนดีใช่ไหม
ใช่ เอางี้เอาเป็นราศีโยเกิร์ตก่อน
คุณโยเกิร์ตราศีกุมราศีกุมเมื่อกี้คุณบอก
ราศีกุมราศีกุมสีม่วงหรือไม่ก็คริสตัลใส
สีม่วง คริสตัลใส
มีขาวแซมได้นิดนิด
สีม่วงที่ดูอ่ะขอหยิบชิ้นนี้ก่อน
ชอบถูกใจเหมือนกัน
ถูกใจเหมือนกันสีม่วงจากโซดาสวยถ้าอย่างนั้นพี่ก็ขอเป็น total look เลยเพราะคุณแอบบอกว่ามีสีขาวแทรกได้
ใช่
หาชุดมันก็เป็น feminine feminine bohemian
อ่า
ใช่ไหมเป็นขนนกเป็นดอกไม้
แต่จะดูว่า เราจะไปใส่
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในในรายการอีกทีหนึ่ง
อ่า แล้วดูว่าเราจะใส่กับหินอะไรยังไง
ยังไงอ่ะถูกต้อง
ด้วย อืม
โอเคไม่ไม่ไม่
อันนี้คือราศีเป็นเพื่อนสาวโย
ราศีกุม
ราศีกุมค่ะ
สาวราศีกุม
ที่เราฟังคุณหมอพูดไปเมื่อกี้นี้
ใช่ค่ะ
I really should go.
เอ๊ะคุณโยมมีอะไรแปลกไปหรือเปล่าดูอยู่ก็เอ๊ะอ๋อคริสตัล
ก็ตามที่
โหย
ตามที่คุณหมอบอก
คุณหมอบอกว่าม่วง
ไม่ค่อยเชื่อนะ
ไม่ค่อยเชื่อนะแต่เอามาใส่เพิ่มนะ
ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ไม่ค่อยเชื่อไม่ค่อยเชื่อ ไม่ใช่ม่วงก็เป็น
เป็นคริสตัล
คริสตัลใส
คริสตัลใสๆ
ใสๆสังเกตจากต่างหูคุณโยเกิร์ตได้
วิงวิง
นี่ไงพี่ปั้นก็เลยจัดอันนี้ให้หนู
I know that it's a secret and that I
ทีนี้เรามาดูถึงโทนโทนชุดอันนี้ก็คือโอเคสาวราศีกุมออกจากบ้านในชุดสีม่วงทีเนี้ยเออเราก็อาจจะต้องเติมเครื่องประดับที่เป็นมงคลเข้าไปเพิ่มอีก
อ่าฮะ
เป็นโทนสีม่วงเดี๋ยวนะเราขอเลือกกับคริสตัลใสเนี่ยก็ณกระแสตอนนี้
ก็จะเป็นไม่เลยเข้ากับชุดนะมีความเป็นแบบ
ใช่มันก็เป็นฮิปปี้ฮิปปี้ไง
โบฮีเมียนโบฮีเมียนฮิปปี้ฮิปปี้
อ่าอุ๊บหนูลองหมุนตัวทีหนึ่งได้ไหมเอ่ยโอเคลองโชว์ข้อมือให้พี่นิดนึง
อ่า อ่าเนี่ยก็จะดูแบบน่ารักน่ารัก
ไม่เห็น
สำหรับโยเนี่ยส่วนตัวมองเจ้าหินเนี่ยเป็นเครื่องประดับ
อ่าฮะ
ชิ้นหนึ่ง
อ่า
ไม่ต่างอะไรจากสร้อยหรือว่าต่างหูดูมันเป็นเครื่องประดับดีกว่าเนาะ
ใช่
นี่ที่สำคัญ พี่ป้านก็ได้นำคริสตัลใส
ก็คือตามที่ที่บอกเมื่อกี้เนี้ยก็คือชุดเราเลือกสีม่วงแล้วแต่สังเกตว่าชุดนี้มันก็จะเรียบๆแต่
อ่า
detail เขาก็มีก็คือมีขนนกอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ตรงคอมันโล่งก็อ่ะถ้าสมมุติว่าเป็นไอเดียให้สาวๆว่ามีชุดเรียบๆแบบนี้ก็ลองหาสร้อยคริสตัลหรือ
อ่าฮะ
ข้อมือหินถ้ามีตอนนี้หรือถ้ายังไม่มีก็อาจจะเลือกข้อมือหินโทนสีม่วง
อ่าฮะ
amethyst หรือจะเป็น icy quartz แบบนี้ไปให้ให้มาเสริมเข้าไป
อ่าฮะ ทั้งลุคนี่ทั้งลุคของโซดานะดีมากอืม
ชุดโซดาชุดโซดาก็เป็นสไตล์โซดา
ไหนๆเดือนนี้เดือนมกราก็ต้องเป็นราศีมังกร
โอเค มังกรให้ราศีมังกรนิดนึงราศีมังกร
เอะอับแต่ผู้หญิงผู้ชายบ้าง
มังกรต้องเป็นสีแดงตามที่คุณหมอบอก
โอเค
อ่าเมื่อกี้เราดูน้องผู้หญิงราศีกุมคราวนี้ต่อมาที่จะนำเสนอให้ดูยกตัวอย่างก็เป็นราศีมังกรอันนี้น้องเขาใส่มาแล้วเรียบร้อย
อ่าฮะ
ราศีมังกรเมื่อกี้ที่คุณหมอแนะนำก็คือเป็นโทนสีแดง
โทนสีแดงหรือโทนสีเข้มเข้ม
แต่ เข้มๆเป็นแดงแต่ถ้าจะให้ใส่ทั้งชุดเป็นแดงมันก็จะกระไรอยู่ใช่ไหมเราก็มีเบรกด้วยสูทสีขาวดำ
อ่าฮะ
จริงๆไม่ผู้ชายมันก็ไม่ได้มีเครื่องประดับอะไรอยู่แล้วแต่นะอยากให้ดูตัวอย่างของข้อมือซึ่งเราเลือกให้น้องเขาใส่แล้วอะมันก็จะเป็นแบบเนี่ยผู้ชายก็น่าจะใส่อะไรที่มัน
สีแมนๆหน่อย
แมนๆหน่อยเช่นเป็นควอตซ์ที่มี แร่สีดำๆอยู่ข้างในอย่างเงี้ยมันก็ถ้าดูดีๆมันก็แบบลายมันก็ดูเป็นกราฟิกสวยงามหรือจะใส่โทนสีที่เป็นเทาเข้ามาช่วยอีกก็ได้ อาจจะใส่ผสมกับนาฬิกาหรืออะไรที่เรามีอยู่ก็เท่ดีตอนนี้ได้ทั้งหญิงทั้งชาย
โยรู้สึกว่าผู้ชายใส่โทนสีแบบนี้น่ะแล้วเขาไม่เคอะเขินแน่นอน
ดูแบบเป็นหนุ่มติสอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคย อาจจะต้องเลือกสีแดงที่เป็นแดงแบบไม่ได้ฉูดฉาดมากอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดูเป็นแฟชั่นแฟชั่นขึ้นดูเป็นผู้ชายแต่งตัว ต่อไปก็พิธีกรอีกคนหนึ่ง
คุณลินเซ่
คุณลินซี่ราศี
กรกฎ
กรกฎ
กรกฎคือจะต้องห้ามเป็นเงิน
ห้ามเป็นเงินเราก็ใช้สีคู่ตรงข้ามกับเงิน
สีทอง
ทอง
มาแล้วค่ะ
ต่อไปเป็นราศีของเรากรกฎค่
อ่า
เมื่อกี้คุณหมอบอกว่าใส่สีทองก็ได้ทีนี้ก็สีทองเป็นสีที่พี่ว่าบางทีบางทีบางคนอาจจะต้องคิดว่าสีทองต้องแบบใส่ไปงานกลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่
ะ
เฮ้ย
ลองดูชุดอย่างวันนี้ที่เอามาเป็นของ ดี วี เอฟ
เดี๋ยวเธอลองยืนคู่กันสิเหมือนเธอเป็น
Wrap Dress
มาด้วยกันมาด้วยกัน
เพื่อนกันเลยอ่ะ สิ
เป็นสีขาวอ่ะอย่างคุณหลินอย่างเงี้ยใส่ชุดขาวก็ใส่เครื่องประดับสีทองอย่างสมมุติอย่างชุดคุณน้องชุดเนี้ยเป็นเป็นทองหม่นๆทีเนี้ยชุดมันก็อาจจะดูแบบถ้ามองอย่างเงี้ยก็จะดูแบบซีดๆไม่สวย
อ่า แต่เดี๋ยวก่อนอย่าลืมหินอย่าลืมใส่หิน
ใช
อย่าลืมใส่หิน่ หินของคนสี ที่เป็นราศีกรกฎถ้าจะต้องแนะนำจริงๆก็ต้อง
คืออมิดนี้ปุ๊บแล้วก็จะ
อันนี้เลย
อะไรนะอันนี้คือ
เก็บ
ไหมทอง
อะไรนะ
ไหมทอง
ไหมทองที่ตอนนี้กำลังนิยมมาก
นิยมม
ที่สุด
ไหมทองจะช่วยเราเรียกทรัพย์
ากๆ นี่คนผิวสีอย่างเงี้ยสองสีสีน้ำผึ้งเงี้ยใส่สีแบบทองทองงี้สวยเนาะ
สีอย่างนี้สวย ถูก
มาก
นี่แล้วเราแอบรู้มานะ
หน้าเขาด้วยแหละค่ะเธอ
ว่าแบบสีเขียวอ่ะมันขับกับสีทองพอธาตุทองอ่ะมันถูกกับสีเขียวสีต้นไม้
ใช่ ใช่ มาแล้วค่ะหลินมาแล
ความรู้ใหม่
มาละ
บ้อกแล้วว่าเทปนี้
วนักวิทยาศาสตร์หญิงมาแล้วจ้
รู้หมดเลย
เทป
เหมือนเขาจับเรามานั่งด้วยกันสองคนเลย
า
ใช่คือ
อ่ะคุณ
ใส่กู
คือ
หลิน
รู
เทปนี้เหมาะสำหรับคุณสองคนมาก
อันนี้ก็ดีเลยเนาะลุคเนี้ยลุคนี้
เป็นลุคโกโก้จะกลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้
ลุคโกโก้ ใช่
แล้วถ้าใครชอบแบบชุดแบบนี้เนี่ยหาซื้อได้ที่ ดี วี เอฟ
ดี วีเอฟ
ชุดแบบนี้เขาเรียกว่า wrap dress เป็นแบบ signature ของเขาเนาะ
Wrap Dress เป็น ของเขา
และรองเท้ากับกระเป๋านะคะแนะนำเลยจิมมี่ชูเท่านั้นถึงได้ทองสี
จิมมี่ชูเท่านั้น
งามมากๆ
นี้ อ่า
ต่อไปขอพูดถึงเรื่องของตัวเองบ้างได้ไหม
โอเค
อันนี้ราศีของคุณปั้นนะคะราศี
คือ สีเขียวเออสีเขียวคือราศีสิงห์ที่หมอที่คุณหมอแนะนำ ให้เราความคิด
ต้องเป็นเขียวเข้มด้วยนะ
ต้องเป็นเขียวเข้มเพราะว่าเออราศีสิงห์เป็นราศีก็คือสิงโตอ่ะสิงโตเขาต้องอยู่พูดง่ายๆสิงโตก็อยู่ในป่า
ในป่า
อ่า
แค่นั้นเอง สีเขียวอย่างลุคที่นำเสนอมาเนี่ยลุคนี้ก็จะให้ดู modern modern นิดนึงอย่างชุดของเราชุดนี้เป็นชุดจาก Curated ของคุณเอกทองประเสริฐก็ดีไซน์จะเห็นว่า cutting เนี่ยถ้ามองจริงๆมันก็คือเสื้อสูทธรรมดาแต่ว่าคุณเอกเขาก็เพิ่ม detail ของชิ้นหน้าที่มันดูแปลกตาขึ้นมา
หันหลังหน่อยสิคะลูก
อ่ะน้องลองหันหลังนิดนึง โอเค
อืมมีลูกเล่นตรงนี้
เป็นซาฟารีซาฟารีมันจะมีแบบคล้ายๆโค้ทคล้ายๆชุดซาฟารีที่มีเข็มขัดมีอะไรมาสอดไว้ให้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับ
ส่วนโทนสีเขียวเนี่ยก็ลองดูจริงๆสีเขียวเป็นสีที่ผู้ชายใส่ได้นะ
เดี๋ยวมนมน ขอบคุณมากพี่ป้าน
ขอบคุณคุณไอจ้าขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ อย่าลืมมาหินไปคืนเขานะคะ
ว่าจะ นั่นแหละเดี๋ยวค่อยไปคุยกับเขาหลังบ้าน
จุ๊บหมด